ลองจินตนาการดูสิ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงธรรมดาเดินกลับบ้านในค่ำคืนฝนตก แล้วบังเอิญเก็บกระเป๋าที่ภายในซ่อนเงินสด 5 ล้านบาท คุณจะทำยังไง แต่สำหรับมาลัย สิ่งที่เธอเจอไม่ได้มีแค่เงิน เพราะทุกธนบัตรซ่อนความลับบางอย่าง และเมื่อกล่องลึกลับในกระเป๋าเริ่มส่งเสียงนับถอยหลัง ชีวิตของเธอก็ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเก็บเงินเจอ แต่มันคือเส้นทางสู่ความจริงที่น่าตกใจ ความจริงที่ทำให้ทุกคนอ้าปากค้าง สาวจนเก็บได้ 5 ล้านบาททำสิ่งที่ทุกคนอ้าปากค้าง หญิงสาวชื่อมาลัย เธอทำงานรับจ้างรายวันในตลาดสด เหงื่อไหลเต็มแผ่นหลังจากการยกตะกร้าผัก เสียงแม่ค้าโวยวายปนกับกลิ่นคาวปลา ทุกวันเธอใช้ชีวิตอย่างเหน็ดเหนื่อย เงินที่ได้แทบไม่พอซื้อลูกชิ้นปิ้งให้ลูกชาย เช้าวันนั้น ท้องฟ้าหม่นคล้ำเหมือนฝนกำลังจะตก มาลัยเดินกลับจากตลาดด้วยก้าวที่ช้า รองเท้าสานคู่เก่ากัดเท้า จนเลือดซึม สายลมพัดเศษกระดาษปลิวมาติดหน้าเธอ เธอเอามือปัดทิ้งแต่สายตาเหลือบเห็นบางสิ่ง มันคือกระเป๋าหนังสีดำเก่าๆ ตกอยู่ข้างถังขยะริมถนน เธอก้มลงหยิบ น้ำหนักของมันผิดปกติ มือเธอสั่นเมื่อค่อยๆเปิดซิป ภายในเต็มไปด้วยธนบัตรพันใหม่เอี่ยม เธอนับแล้วนับอีก เงินทั้งหมด 5 ล้านบาท หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เสียงรอบข้างเงียบหายไปเหมือนโลกหยุดหมุน มีเพียงเสียงลมหายใจตัวเองที่ดังสะท้อนในอก เธอมองรอบๆอย่างหวาดระแวง แสงไฟถนนสลัวส่องให้เงาเธอยาวเหยียด ในหัวเต็มไปด้วยคำถาม ใครทำกระเป๋านี้ตก ใครคือเจ้าของเงินมหาศาลนี้ และเธอควรทำอย่างไร ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักดังมาจากด้านหลัง เหมือนคนจำนวนมากกำลังใกล้เข้ามา มาลัยหันกลับไป เห็นชายแปลกหน้าสามคน ดวงตาของพวกเขาไม่กระพริบ จ้องตรงมาที่กระเป๋าในมือเธอ มือของเธอเย็นเฉียบ เหงื่อผุดเต็มฝ่ามือ กระเป๋าหนักยิ่งกว่าหินก้อนใหญ่ เธอก้าวถอยหลังช้าๆ แต่สายตาของชายทั้งสามยังไม่ละไปจากเธอ ความเงียบกดทับเหมือนอากาศขาดหาย หัวใจมาลัยแทบจะระเบิด ทุกก้าวที่เธอถอยหลัง ฝีเท้าพวกเขาก้าวตาม เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนก้อง เธอรู้สึกเหมือนกำลังถูกเหยื่อจับจ้อง และเธอไม่รู้ว่าจะหนีไปทางใด มาลัยหอบหายใจแรง หัวใจเต้นดังจนเหมือนจะทะลุออกจากอก เธอกำกระเป๋าแน่นขึ้น ความเย็นจากเหล็กซิปแผ่ซ่านไปทั่วปลายนิ้ว ในสมองเต็มไปด้วยเสียงตะโกนสับสน หนีไป หรือเผชิญหน้ากับพวกเขา แสงไฟธนนกระพริบวูบวาบทำให้เงาของชายทั้งสามสั่นไหวเหมือนอสูรร้าย พวกเขาก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นบุหรี่แรงฉุนลอยมากับลม สายตาคมกริบของชายร่างสูงมองตรงไปยังมาลัย ริมฝีปากเขายกยิ้มบาง ยิ้มที่ทำให้สันหลังของเธอเย็นวาบ นั่นกระเป๋าของฉัน เสียงทุ้มต่ำดังขึ้น แต่น้ำเสียงไม่มีความเป็นมิตรแม้แต่น้อย อีกคนเดินอ้อมไปด้านข้าง ขวางเส้นทางหลบหนี รองเท้าหนังของเขากระทบพื้นเสียงหนักแน่น ก้องสะท้อนในตรอกแคบที่ว่างเปล่า มาลัยกัดริมฝีปาก กลิ่นสนิมจากรอยเลือดที่ไหลออกมาชัดเจน เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า เม็ดฝนเริ่มร่วงลงกระทบพื้น เสียงดังปะแปะรอบตัว ราวกับธรรมชาติกำลังเร่งเร้าให้เธอตัดสินใจ เธอตะโกนเสียงสั่น ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นของใคร ฉันแค่เจอมันข้างถนน คำพูดนั้นหลุดออกมาเหมือนลมหายใจสุดท้าย แต่ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะเหมือนเหล็กเสียดสีกัน เย็นชาและน่าขนลุก เจอแล้วคิดว่าจะเอาไปใช้เองงั้นหรือ สายตาเขากดทับเหมือนมีดกรีดกลางหัวใจ มือหนาของเขายกขึ้นช้าๆ ทำสัญญาณให้พวกที่เหลือเข้ามาใกล้ มาลัยก้าวถอยจนหลังชนกำแพงอิฐเย็นเฉียบ น้ำฝนไหลซึมลงตามร่องอิฐ ซึมเข้าผมและเสื้อผ้าของเธอ เสียงหัวใจเธอดังก้องในหู โลกหมุนช้าลงจนแทบหยุดนิ่ง กลิ่นคาวสนิมปนกับกลิ่นฝนโชยตบอวน ชายอีกคนยื่นมือออกมา นิ้วเขาเต็มไปด้วยรอยสักสีหมึก เขาเอื้อมเข้ามาที่กระเป๋า สายตาไม่กระพริบ มาลัยหลับตาแน่น แต่ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ดังลั่น ไฟหน้ารถสาดส่องตรงมาที่พวกเขา แสงจ้าบาดตาจนทุกคนชะงัก เสียงเบรกดังเกียดก้องสะท้อน รถกระบะคันเก่าหยุดตรงหน้า ประตูรถเปิดออกอย่างแรง ชายวัยกลางคนในชุดตำรวจลับโผล่ลงมา สายตาเขาคมและเฉียบขาด มือจับปืนพกแน่น เขาก้าวเข้ามา น้ำฝนไหลตามใบหน้าและปลายปืนของเขา วางกระเป๋าเดี๋ยวนี้ มาลัยหอบหายใจ เธอยกกระเป๋าแนบอก ไม่รู้ว่าควรดีใจหรือหวาดกลัวมากกว่า ชายสามคนนั้นชะงัก สายตาของพวกเขาเปลี่ยนไปทันที จากความมั่นใจ กลายเป็นความหวาดหวั่นปนเกลียดชัง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น ความมืดและแสงไฟสลับกัน เงาของทุกคนโยกไหวราวกับปีศาจกำลังเต้นรำ มือของตำรวจยกปืนขึ้น ปากกระบอกดำมุ่งตรงไปยังหัวใจของหนึ่งในพวกนั้น ฝนเทลงมาแรงขึ้น เสียงดังราวกับกลองนับถอยหลังสู่หายนะ เสียงฟ้าคำรามสะท้อนก้องไปทั่วตรอก สายฝนโปรยกระหน่ำเหมือนม่านน้ำหนาทึบ มาลัยกอดกระเป๋าแน่นขึ้น หัวใจเต้นแรงจนเจ็บชายโครง สายตาไม่ละไปจากปืนที่เล็งอยู่ตรงหน้า ชายร่างสูงหนึ่งในสามคนนั้นยกมือขึ้นช้าๆ แววตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ริมฝีปากเม้มแน่นเหมือนกลืนคำพูดไว้ อีกคนหันไปสบตาเพื่อน เหมือนกำลังส่งสัญญาณบางอย่างที่มาลัยไม่เข้าใจ ตำรวจที่ยืนตรงหน้าก้าวเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าหนังของเขากระแทกพื้นน้ำดังฉับๆ เขาตะโกนด้วยเสียงแข็งกร้าว ถ้าไม่วางกระเป๋าฉันจะยิง คำพูดนั้นฟังชัดเจนแม้เสียงฝนจะดังสนั่น ทันใดนั้น หนึ่งในชายแปลกหน้ากระโจนเข้าใส่ เสียงปืนดังลั่นขึ้นหนึ่งนัด เปรี้ยง เสียงสะท้อนก้องไปทั่วตรอกแคบ มาลัยกรีดร้อง เลือดสีแดงสดกระเด็นไปบนพื้นเปียกฝน ชายคนนั้นล้มลง ร่างนอนแน่นิ่ง แววตาแข็งค้าง อีกสองคนถอยกรูดไปด้านหลัง แต่ไม่ยอมละสายตาจากกระเป๋าในมือมาลัย กลิ่นควันดินปืนลอยคละคลุ้ง ผสมกับกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นฝน ทำให้ลมหายใจของมาลัยติดขัด เธอรู้สึกเหมือนโลกหมุนขวาง ทุกเสียงรอบข้างเบาลงจนเหลือเพียงเสียงหัวใจ ตำรวจยื่นมือมาทางเธอ ส่งกระเป๋ามาให้ฉันมันไม่ใช่ของเธอ น้ำเสียงนั้นหนักแน่น แต่มาลัยสังเกตเห็นแววตาแปลกประหลาด แววตาที่ไม่ได้เต็มไปด้วยหน้าที่ แต่เต็มไปด้วยความอยากครอบครอง เธอถอยหลังหนึ่งก้าว น้ำฝนเย็นเฉียบซึมเข้าผิวจนสั่นสะท้าน ไม่ ฉันเจอมัน เสียงเธอสั่นพร่า ริมฝีปากซีดเผือด มือที่กอดกระเป๋าแน่นเริ่มเจ็บจนชา ตำรวจขยับเข้ามาใกล้อีก เขาลดปืนลงเล็กน้อย แต่สายตายิ่งกดดัน ชายอีกสองคนที่เหลือหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะเบาๆ แต่เต็มไปด้วยความหมายลึกลับ หนึ่งในนั้นตะโกนขึ้น อย่าไว้ใจมันมันไม่ใช่ตำรวจจริง หัวใจมาลัยหยุดเต้นไปชั่วขณะ เธอเบิกตากว้าง มองชายตรงหน้าอีกครั้ง เสื้อผ้าที่เปียกฝนแนบกับร่าง ตราสัญลักษณ์ที่หน้าอกเสื้อซีดเลือน เหมือนถูกปักขึ้นอย่างเร่งรีบ มือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่รอยยิ้มกลับคมกริบ ส่งกระเป๋ามาเธอมันจะทำให้เธอต้องตายถ้าเก็บไว้ คำพูดนั้นแทงลึกเข้ามาในใจ เหมือนมีดคมบาดเนื้อสด มาลัยมองไปที่ถุงเงินในอ้อมแขน เธอเริ่มได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเบาๆที่ลอดออกมาจากในกระเป๋า เสียงเหมือนโลหะกระทบกัน เสียงคล้ายเครื่องจักรเล็กๆเดินเครื่องอยู่ภายใน เธอสะดุ้ง ดวงตาเบิกโพลง นี่ ไม่ใช่แค่เงิน เสียงสั่นพร่าหลุดออกจากปาก เธอเริ่มรู้สึกได้ถึงแรงสั่นไหวอ่อนๆ ผ่านเนื้อผ้ากระเป๋ามายังฝ่ามือของเธอ ทั้งตำรวจปลอมและชายสองคนนั้น สายตาเปลี่ยนไปพร้อมกัน ไม่มีใครขยับ แต่ทุกคนจ้องไปที่กระเป๋า ในความเงียบที่ถูกกลบด้วยเสียงฝน บรรยากาศรอบตัวเหมือนกำลังจะระเบิด เสียงฝนตกหนักกระแทกพื้นดังก้อง มาลัยกอดกระเป๋าแน่นจนเล็บจิกลงไปในหนังเก่า แรงสั่นไหวภายในกระเป๋าชัดเจนขึ้นทุกวินาที เหมือนหัวใจอีกดวงหนึ่งกำลังเต้นอยู่ข้างใน ดวงตาของเธอเบิกกว้าง ทุกเสี้ยววินาทีช่างยาวนาน ชายทั้งสามมองตรงมาที่เธอ แม้แต่ชายที่สวมชุดตำรวจปลอม แววตาเขาเปลี่ยนจากความมั่นใจ กลายเป็นความหวาดหวั่นที่ไม่สามารถซ่อนเอาไว้ เสียงเครื่องจักรภายในกระเป๋าดังขึ้น ติ๊กติ๊กติ๊ก จังหวะนั้นสม่ำเสมอเหมือนนาฬิกานับถอยหลัง มาลัยเริ่มตัวสั่น เธอค่อยๆคลายซิปกระเป๋า กลิ่นโลหะผสมกลิ่นน้ำมันรั่วลอยออกมา คละคลุ้งปะปนกับกลิ่นฝนและเลือดที่ยังสด ภายในกระเป๋า มีเงินสดเป็นปึกวางกองอยู่ แต่ใต้ชั้นธนบัตรคือกล่องเหล็กสีเงิน มีสายไฟพันกันราวกับงูเลื้อย และไฟสีแดงกระพริบถี่ขึ้นเรื่อยๆ หัวใจของมาลัยแทบหยุดเต้น นี่มันระเบิด เสียงเธอเบาจนแทบเป็นกระซิบ แต่ทุกคนได้ยินชัดเจน ชายสองคนที่เหลือถอยหลังทันที สีหน้าพวกเขาเต็มไปด้วยความตระหนก ในขณะที่ชายชุดตำรวจปลอมกัดฟันแน่น เหมือนรู้เรื่องนี้อยู่ก่อนแล้ว อย่าแตะมัน เสียงเขาตะโกนดังลั่น แต่สายตายังคงจ้องที่กระเป๋า ดวงตาเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ฝ่ามือของเขาสั่นจนปืนแทบหลุดจากมือ มาลัยก้าวถอย แผ่นหลังชนกำแพงอิฐเย็นชื้นอีกครั้ง หยดน้ำฝนไหลตามใบหน้า ปนกับน้ำตาที่เธอไม่รู้ว่าหยดออกมาเมื่อไหร่ หัวใจเธอเต้นแรง เสียงนับถอยหลังยังดังชัดเจน ติ๊ก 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 เธอหันไปมองชายทั้งสาม พวกเขาเหมือนสัตว์ร้ายที่ถูกต้อนจนมุม แต่ในแววตากลับมีความกลัว ความกลัวที่มากกว่าความตาย เหมือนรู้ว่าภายในกล่องนั้น มีสิ่งที่สามารถกวาดล้างได้เกินกว่าระเบิดธรรมดา มันไม่ใช่เงินของใครทั้งนั้น เสียงมาลัยสั่นพร่า แต่เด็ดเดี่ยวกว่าที่เธอเคยรู้สึก มันคือกับดัก เสียงฟ้าผ่าฉีกฟ้า สว่างวาบไปทั่วตรอกมืด เงาทุกคนสะท้อนบนผนังสั่นไหว และในวินาทีนั้นเอง ไฟสีแดงบนกล่องในกระเป๋ากระพริบถี่จนกลายเป็นแสงสว่างวาบ เหมือนนับถอยหลังใกล้จะถึงศูนย์ ทุกคนหยุดหายใจ โลกเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย เสียงติ๊กสุดท้ายดังขึ้น ก่อนที่ เสียงติ๊กสุดท้ายดังก้องในความมืด ทุกคนเบิกตากว้าง ฝนยังคงตกกระหน่ำราวกับจะล้างโลกให้สิ้นซาก ไฟสีแดงบนกล่องกระพริบต่อเนื่อง แล้วพลันหยุดนิ่ง เงียบ เงียบจนหัวใจของมาลัยแทบแตกสลาย เธอหลับตาแน่น รอเสียงระเบิดที่คาดว่าจะฉีกทุกสิ่งออกเป็นชิ้น แต่ไม่มีเสียงใดตามมา เธอค่อยๆเปิดตาขึ้น ชายทั้งสามยืนนิ่งเหมือนรูปปั้น น้ำฝนไหลตามใบหน้าและเสื้อผ้า แววตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความสับสน ไม่ใช่แค่ตกใจ แต่เป็นความหวาดกลัวลึกลงไปถึงขั้วหัวใจ ทันใดนั้น กล่องเหล็กค่อยๆเปิดออกเองช้าๆ เสียงกลไกภายในดังแกรกแกรก เงินสดที่วางทับอยู่ถูกดันขึ้น กระจายเกลื่อนลงพื้นเปียกฝน ธนบัตรปลิวว่อนปะปนกับน้ำจนเละเลือน มาลัยก้มมอง ภายในกล่องไม่ได้มีเพียงระเบิด แต่มีแฟ้มเอกสารหนาหนัก และภาพถ่ายหลายสิบใบ ภาพทั้งหมดคือใบหน้าของเธอเอง ตั้งแต่ยังเป็นเด็กจนถึงปัจจุบัน เธอสะดุ้งเฮือก หัวใจแทบหยุดเต้น มือสั่นจนแทบปล่อยกระเป๋าหลุด ภาพบางใบเป็นภาพเธอตอนนอนหลับ บางใบคือภาพที่ถ่ายจากมุมสูงในตลาด บางใบคือภาพที่เธอไม่เคยรู้ว่ามีใครอยู่ตรงนั้น นี่มันเรื่องบ้าอะไร เสียงเธอสั่นพร่า สายตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก น้ำฝนที่เย็นจัดไม่อาจกลบความหนาวเย็นในกระดูกได้ ชายที่แต่งตัวเป็นตำรวจปลอม กัดฟันจนได้ยินเสียงกรามขบ เขาพึมพำเบาๆ แต่ชัดเจน พวกมันรู้แล้ว พวกมันเฝ้าดูมาตลอด คำพูดนั้นทำให้มาลัยแทบขาอ่อน ใครคือพวกมัน ใครที่เฝ้าตามติดชีวิตเธอมาตลอดเวลา และทำไมต้องเป็นเธอ คนจนธรรมดาที่ไม่มีแม้แต่เงินซื้อตุ๊กตาให้ลูกชาย ทันใดนั้น เสียงหวีดแหลมดังขึ้นจากกล่อง ไม่ใช่เสียงระเบิด แต่เป็นเสียงสัญญาณที่ก้องสะท้อนออกไปไกล ก้องกังวานในความมืดราวกับกำลังเรียกบางสิ่ง แสงไฟถนนดับวูบลงพร้อมกัน เหลือเพียงความมืดสนิทและเสียงฝน ชายอีกสองคนรีบวิ่งหนีออกจากตรอก เสียงฝีเท้าของพวกเขากระแทกพื้นน้ำดังระรัว ทิ้งไว้เพียงมาลัยและชายปลอมตำรวจ เงามืดเคลื่อนผ่านกำแพงรอบข้าง เหมือนบางอย่างกำลังโอบล้อมทั้งคู่เอาไว้ มาลัยหอบหายใจ เธอกอดแฟ้มเอกสารไว้แน่น ไม่รู้ว่าความจริงข้างในคืออะไร แต่เธอมั่นใจว่ามันเกี่ยวกับตัวเธอโดยตรง ชายปลอมตำรวจเกื้อมมือมาคว้าแขนเธอ เสียงเขากระซิบชิดหู ถ้าอยากมีชีวิตรอด อย่าเชื่อสิ่งที่เห็นในเอกสาร คำพูดนั้นทำให้ร่างกายเธอสั่นสะท้าน และในวินาทีนั้นเอง เสียงฝีเท้าใหม่ก็ดังขึ้นจากปลายตรอก เป็นเสียงหนักแน่น ก้องสะท้อนพร้อมกับแสงไฟฉายแรงสูง สาดเข้ามาจนแสบตา หลายเงาปรากฏขึ้นทีละเงา ชุดดำเต็มยศ หน้ากากปิดบังใบหน้า อาวุธครบมือ พวกเขากำลังเข้ามาช้าๆ และทุกสายตาจ้องตรงมาที่มาลัย เสียงฝีเท้าหนักแน่นของคนชุดดำใกล้เข้ามา แสงไฟฉายแสบตาสาดตรงมายังมาลัย เธอยกมือขึ้นบังหน้า น้ำฝนไหลตามแขนเสื้อจนชุ่มโชก หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนกลองรัว ชายในชุดตำรวจปลอมกระซิบเสียงสั่น อย่าพูดอะไรทั้งนั้นแค่วิ่งหนี แต่มาลัยยืนนิ่ง เธอไม่รู้ว่าควรเชื่อใคร เพราะในมือเธอมีหลักฐานที่บ่งบอกว่า ใครบางคนเฝ้ามองเธอมาตลอดชีวิต เสียงปืนขึ้นนกดังแกรก ก้องสะท้อนในตรอกแคบ ชายชุดดำยกอาวุธเล็งตรงมาที่ทั้งคู่ สายตาของพวกเขาเย็นชา ไร้ความลังเลไร้ความเมตตา มาลัยหอบหายใจแรง เธอกอดแฟ้มเอกสารแน่น กระดาษด้านในเปียกฝนจนบางแผ่นเริ่มยุ่ย แต่บนปกแฟ้มมีตราประทับประหลาด เป็นตราสัญลักษณ์รูปดวงตา ล้อมรอบด้วยวงกลมหลายชั้น เหมือนสายตามองทะลุทุกความลับ หนึ่งในชุดดำก้าวออกมา เสียงรองเท้าบูทเหยียบน้ำดังฉับๆ เขาดึงหน้ากากลง เผยให้เห็นใบหน้าที่มาลัยไม่คาดคิด ใบหน้าที่เธอเคยเห็นจากรูปถ่ายเก่าในบ้าน ใบหน้าของพ่อที่เธอเชื่อว่าตายไปตั้งแต่เธอยังเด็ก เลือดในกายมาลัยเย็นเฉียบ ดวงตาเธอสั่นระริกพ่อ เสียงเธอขาดห้วงราวกับไม่ใช่เสียงของตัวเอง ชายคนนั้นสบตาเธอ ใบหน้าเต็มไปด้วยร่องรอยแห่งกาลเวลา แต่ดวงตาคมยังเหมือนเดิม เขาไม่ยิ้มไม่แม้แต่จะก้าวเข้ามาใกล้ เพียงแต่พูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ มาลัย เธอไม่ควรรู้ความจริงนี้ น้ำตาเอ่อขึ้นในดวงตาของเธอ เสียงฝนยังคงตกหนักรอบตัว แต่ภายในใจของเธอกลับว่างเปล่า ทำไมทุกคนถึงตามฉัน ทำไมถึงมีรูปฉันเต็มแฟ้ม พ่อของเธอหันไปมองคนในทีมชุดดำ ก่อนพยักหน้า พวกเขาค่อยๆลดปืนลง แต่แววตายังคงไม่ละจากแฟ้มในอ้อมแขนของมาลัย เขากล่าวช้าๆ เพราะเธอไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดา เธอคือกุญแจ คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในใจ กุญแจ กุญแจของอะไร มาลัยยิ่งสับสน ชายตำรวจปลอมข้างตัวรีบแทรกขึ้น อย่าเชื่อมัน พวกมันจะฆ่าเธอหลังจากได้สิ่งที่ต้องการ พ่อของเธอขบกราม สายตาคมตวัดไปยังชายตำรวจปลอม แววตาทั้งคู่ปะทะกันรุนแรง เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์อันมืดดำที่มาลัยไม่เข้าใจ เสียงฝนกระแทกพื้นราวกับโลกทั้งใบกำลังเร่งเร้า ให้ความจริงถูกเปิดเผยในค่ำคืนนี้ มาลัย พ่อเอ่ยชื่อเธออีกครั้ง เสียงเข้มแต่สั่นไหวเล็กน้อย เธอเกิดมาไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เกิดมาเพื่อเปิดประตูบางอย่าง ประตูที่ถ้าใครได้เปิด ทั้งโลกจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป มาลัยตัวชา สายลมพัดแรง เส้นผมเธอเปียกฝนปลิวปะทะแก้ม โลกทั้งใบหมุนวนด้วยคำพูดที่เหมือนฝันร้าย เธอหันไปมองแฟ้มในมืออีกครั้ง หยดน้ำฝนซึมลงบนหน้ากระดาษ เผยให้เห็นอักษรลับสีดำค่อยๆปรากฏขึ้น ตัวอักษรนั้นคือชื่อของเธอ มาลัย เรียงซ้ำไปมาเต็มทั้งหน้า เสียงกรีดร้องดังขึ้นในใจ เธออยากขว้างแฟ้มทิ้ง อยากหนีออกไปจากความจริงนี้ แต่ขากลับไร้เรี่ยวแรง ทุกสิ่งรอบตัวกดทับจนแทบหายใจไม่ออก พ่อก้าวเข้ามาใกล้ ฝ่ามือใหญ่เกื้อมออกมา ให้แฟ้มมาแล้วฉันจะปกป้องเธอ เสียงเขามั่นคง แต่ในดวงตากลับสั่นไหว ชายตำรวจปลอมตะโกนสวนทันที อย่า ถ้าเธอยอมมอบมันให้ เธอจะไม่มีชีวิตอยู่พ้นคืนนี้ มาลัยยืนนิ่ง สายตาสลับไปมาระหว่างสองคน เลือดในกายเดือดพล่าน เสียงหัวใจดังก้องกลบเสียงฝน และเธอรู้ทันทีว่า การเลือกครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เสียงฝนยังคงโปรยปรายไม่หยุด ท้องฟ้ามืดมิดราวกับโอบล้อมโลก ทั้งใบด้วยความลับ มาลัยยืนนิ่งกอดแฟ้มแน่น จนอกสั่น สายตาสลับไปมาระหว่างพ่อผู้ลึกลับกับชายตำรวจปลอมที่พยายามเตือนเธอ เธอหลับตาลงชั่วขณะ ในห้วงมืดของสติเธอเห็นภาพลูกชาย เด็กตัวเล็กที่เธออุ้มกลับจากโรงเรียนทุกเย็น เห็นรอยยิ้มไร้เดียงสา และได้ยินเสียงเรียกเบาๆ มาลัยลืมตาขึ้น ในดวงตาเต็มไปด้วยแสงแห่งการตัดสินใจ เธอพูดชัดถ้อยชัดคำ ฉันไม่เลือกใครทั้งนั้น ทุกคนชะงักงัน เสียงฝนเหมือนหยุดชั่ววินาที มาลัยโยนแฟ้มลงไปในแอ่งน้ำตรงกลางตรอก กระดาษเปียกน้ำทันที หมึกดำบนหน้ากระดาษละลายกระจาย อักษรชื่อของเธอค่อยๆเลือนหายไป ชายทั้งสองตะโกนพร้อมกัน แต่สายเกินไป ข้อมูลทั้งหมดถูกกลืนหายไปกับน้ำฝน ราวกับไม่เคยมีอยู่บนโลกนี้ มาลัยยืนนิ่ง น้ำตาไหลปะปนกับหยดฝนบนแก้ม เธอหันไปมองพ่อเป็นครั้งสุดท้าย ในแววตาของเขามีทั้งความเจ็บปวดและความโล่งใจ เขาไม่พูดอะไรอีก เพียงแต่หันหลังเดินจากไปกับคนชุดดำ ร่างทั้งหมดค่อยๆลับหายไปในความมืด ชายตำรวจปลอมถอนหายใจแรง ปืนในมือเขาหล่นลงกับพื้นน้ำ เสียงกระทบเบาๆแต่ชัดเจน เขามองหน้ามาลัย ในแววตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เธอทำในสิ่งที่ฉันไม่กล้าทำ ขอบคุณ จากนั้นเขาก็หายไปในเงามืดอีกทิศทาง เหลือเพียงมาลัยยืนอยู่คนเดียวในตรอก ท้องฟ้าเริ่มเปิดออกทีละน้อย แสงแรกจากรุ่งอรุณสาดลงมา สะท้อนผิวน้ำที่เต็มไปด้วยเศษกระดาษและเลือน แต่ในใจของเธอกลับรู้สึกเบาสบาย เธอเลือกที่จะเป็นเพียงคนธรรมดา ไม่ใช่กุญแจไม่ใช่เหยื่อ เพียงผู้หญิงจนๆที่จะกลับไปหาลูกชาย มาลายสูดลมหายใจลึก ฝีเท้าเล็กๆก้าวออกจากตรอกเปียกฝน เสียงในตลาดเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง โลกยังคงหมุนต่อไป แต่สำหรับเธอ ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปตลอดกาล